Test ระบบ ท่อออโต้นะครับ เฮ้ยอย่าหยุดอ่าเปิดเลย เป็นตัวเราสามารถปรับได้ว่าจะเอียงทางซ้ายทางขวาแต่แนะนำว่าให้ออกทางข้างซ้ายของตัวรถดีกว่านะครับ เราได้มองเห็นง่ายๆนะครับผม เบิบอ่ะปล่อยข้าว นี่ครับสอ เราสามารถ ในการทำงานนะครับผม สามารถสั่งหยุดตรงนี้ได้ เอ๊หยุดแล้ว อ่า สามารถสตาร์ทตรงนี้ได้ เอ๊กดตรงนี้ได้ กดตรงนี้ได้ อ่า มีปุ่มตัวนี้อยู่ อ้าว ครับ ได้ด้วย ตอนนี้ไปเองนะครับผมนะ มีไฟสปอตไลท์ติดไปด้วยนะครับ แล้วก็ลง เปิด โอเค แล้วก็มีสปอตไลท์หลัง มีสปอตไลท์ข้างหลังนะฮะนี่ข้างหลัง มีสปอตไลท์หลังด้วย สปอตไลท์หน้าหลังมีครบเลย โอเค ครบแล้ว อ่ะ